الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับบทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อว่าบาบุอิคติบาอินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดะอวะตุชชะฟาอะห์ลิอุมมะติฮินะครับนั่นก็คือ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้เก็บดุอา ซึ่งเป็นดุอาที่อัลลอฮฺตะอาลาสัญญาว่าจะตอบรับอย่างแน่นอนนะครับซึ่งเป็นดุอาที่ท่านรอซูลจะขอ ให้กับประชาชาติของท่านรอซูลเก็บเอาไว้ที่จะขอในวันกิยามะห์นะครับซึ่งมีหะดีษด้วยกันสองบทนะครับหะดีษบทแรก มีรายงานจากท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับท่านได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลิกุลลินบียินดะอวะตุน ท่านรอซูลบอกว่านบีทุกๆท่านนั้น ต่างมีดุอา แปลว่าดุอาที่เมื่อไรก็ตาม ขออัลลอฮฺตะอาลาจะตอบรับเป็นดุอาที่นบีแต่ละท่านได้รับนะครับคือขอให้ประชาชาติของท่านท่านรอซูลบอกฟาอูรีดุอินชาอัลลอฮ์และฉันคือท่านรอซูลเนี่ยต้องการนะครับอินชาอัลลอฮ์อันอัคตะบิอะดะวะตีชะฟาอะตันลิอุมมะตีเยามัลกิยามะห์ที่จะเก็บดุอาบทนี้ไว้ที่จะขอให้แก่ประชาชาติของฉันในวันกิยามะห์ซึ่งเป็นดุอาที่เรียกว่าชะฟาอะห์นะครับเป็นการขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ให้แก่ประชาชาติของท่านรอซูลในวันกิยามะห์หะดีษอีกบทหนึ่งนะครับ ท่านรอซูลบอกว่าเป็นหะดีษที่รายงานจากท่านอานัสบินมาลิกนะครับได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ลิกุลลินบียินดะอวะตุนกอดดะอาบิฮาฟัสตุจีบัตนะครับนบีแต่ละท่านนั้นมีดุอาซึ่งดุอาในที่นี้หมายถึงเป็นดุอาที่ขอให้กับประชาชาติของบรรดานบีเหล่านั้นซึ่งนบีแต่ละท่านต่างได้ขอดุอาบทนั้นไปแล้วและอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้ตอบรับบรรดานบีต่างๆเหล่านั้นไปหมดแล้วท่านรอซูลบอกฟะญะอันตุดะวะตีชะฟาอะตันลิอุมมะตีเยามัลกิยามะห์แต่ว่าฉันจะเก็บดุอาเนี้ยไว้เพื่อจะขอช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ให้แก่ประชาชาติของฉันในวันกิยามะห์ ในหะดีษทั้งสองบทนี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายเป็นหะดีษที่ยืนยันและบอกให้พวกเรารู้ถึงดุอาที่ท่านรอซูลจะขอต่ออัลลอฮ์ในวันกิยามะห์และดุอาในที่นี้นะถูกเรียกว่าชะฟาอะห์ชะฟาอะห์คือการขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์ซึ่งคำว่าชะฟาอะห์ในที่นี้ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายมีเงื่อนไขที่สำคัญสองประการประการที่หนึ่งคืออัลลอฮ์ตะอาลาจะต้องอนุญาตให้แก่ผู้ที่จะขอชะฟาอะห์ หมายความว่าผู้ที่จะขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาจะต้องอนุญาตคนคนนั้นเสียก่อนหนึ่งสองอัลลอฮ์ตะอาลาจะต้องพึงพอใจในคนที่ถูกร้องขอหรือคนที่ถูกขอความช่วยเหลือซึ่งในที่นี้หมายถึงคนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่มี อีมานที่ถูกต้องหมายความว่าเขาเป็นหนึ่งในบรรดาคนที่มีเตาฮีดที่ถูกต้องหมายความว่าคนคนนั้นจะต้องไม่มีชิริกติดตัวและการขอชะฟาอะห์ในที่นี้คือการขอชะฟาอะห์ในวันกิยามะห์เพราะอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าในกุรอานบอกว่ามันซัลลซียัชฟะอุเราท่อง อายะกุรอานอายะนี้ได้กันทั้งหมดพี่น้องอัลลอฮ์บอกมันซัลลซียัชฟะอุอินดะฮูอิลลาบิอิซนิอัลลอฮ์บอกว่าใครกันเล่าที่จะขอความช่วยเหลือณที่พระองค์ ใช่ไหมนอกเสียจากว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะอนุญาตเสียก่อนคนที่ขอเนี่ยจะต้องเป็นการขอหลังจากที่อัลลอฮ์อนุญาตเสียก่อนใช่ไหมครับซูเราะห์นี้อยู่ตรงไหนพี่น้องอายะนี้อยู่ที่ไหนอายะกุรซีใช่ไหมครับสองอายะอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าวะลายัชฟะอูนะอิลลาลิมันอิรตะฎอเมื่อกี้คือเงื่อนไขของคนที่ขอต่อมาเงื่อนไขของคนที่ถูกขอ ใช่ไหมครับอัลลอฮ์บอกว่าและพวกเขาจะไม่ได้รับการ ร้องขอ ให้ได้รับการช่วยเหลือนอกเสียจากคนที่อัลลอฮ์พอใจในตัวคนคนนั้นคือหมายความว่าใครหมายความว่าคนคนนั้นคือคนที่เขาถูกร้องขอความช่วยเหลือแสดงว่าคนที่ถูกร้องขอความช่วยเหลือเนี่ยหนึ่งเป็นคนที่มีความผิดใช่ไหมมีบาปใหญ่ติดตัวที่ยังไม่ได้เตาบัตตัวก่อนที่เขาจะตายนะครับสองจะต้องเป็นคนที่ไม่มีชิริกติดตัว เพราะหากว่ามีชิริกติดตัวเขาจะไม่มีทางได้รับชะฟาอะห์ใช่ไหมครับเพราะอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่ามาลิซอลิมีนมินฮะมีมิวะลาชะฟีอินยุตาอัลเลาะห์บอกสำหรับบรรดาผู้ที่อาธรรม ผู้ที่ข่มเหงอาธรรมที่นี้หมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงคนที่มีชิริกคนเหล่านั้นจะไม่มีฮะมีมจะไม่มีมิตรจะไม่มีสหายในวันกิยามะห์คนที่มีชิริกติดตัวจะไม่มีมิตรจะไม่มีสหายวะลาชะฟีอันยุตาและจะไม่มีผู้ที่ขอความช่วยเหลือใดๆจะรับฟังคนคนนั้นถ้าพี่น้องจำเมื่อวานได้ที่เราได้พูดกันถึงตอนที่บรรดาคนซอและห์บรรดามาลาอิกะห์บรรดาชูฮาดะห์คนที่ตายชะฮีดบรรดานบีใช่ไหมครับจะขอชะฟาอะห์ให้กับชาวนรกที่อยู่ในนรกแล้วเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาเปลี่ยนใบหน้าของพวกเขาเปลี่ยนผิวของพวกเขาสีผิวของพวกเขาจนกระทั่งว่าไม่มีใครจำได้ใช่ไหมครับเพราะอัลลอฮฺตะอาลาไม่ประสงค์ที่จะให้บรรดาคนเหล่านั้นได้รับการตอบแทนในสวรรค์ของพระองค์ฉะนั้นนี่จึงเป็นเงื่อนไขสำคัญสองประการฉะนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายหะดีษบทนี้ยืนยันถึงชะฟาอะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นการขอชะฟาอะห์ในวันกิยามะห์มีสองชนิดพี่น้องจำให้ดีนะ ชนิดที่หนึ่งคือการขอชะฟาอะห์หรือการขอความช่วยเหลือที่เป็นสิทธิ์เฉพาะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงผู้เดียวเท่านั้นมีหลายประการประการที่หนึ่งการขอชะฟาอะห์ที่ถูกเรียกว่าชะฟาอะตุนอุซมาแปลว่าชะฟาอะห์อันใหญ่หลวงอันยิ่งใหญ่แปลว่าอะไรแปลว่าในขณะที่มนุษย์อยู่ในทุ่งมะฮชัรดวงอาทิตย์อยู่ใกล้ศีรษะเพียงแค่ไมล์เดียวคนเบียดเสียดเยียดยัดกันทั้งมนุษย์ทั้งคนทั้งมนุษย์ทั้งจินทั้งสัตว์ใช่ไหมครับเหงื่อก็ไหลท่วมร้อนก็ร้อนเสื้อผ้าก็ไม่ได้สวมใส่ใช่ไหมครับอยู่ในสภาพที่ผู้คนเนี่ยต่างหวาดกลัวพวกเขารอคอยการตัดสินเนี่ยเป็นระยะเวลายาวนานนะครับบรรดาผู้ศรัทธาจึงรวมตัวกัน นะครับปรึกษากันว่าเดี๋ยวพวกเราเดินไปหาท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามท่านนบีอาดัมเป็นมนุษย์คนแรกเป็นนบีคนแรกขอให้ท่านนบีอาดัมเนี่ยขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ให้เริ่มการไต่สวนพอเดินไปหาท่านนบีอาดัมท่านนบีอาดัมบอกว่าฉันไม่มีสิทธิ์ ให้ไปหานูฮ์นนให้ไปหานูฮ์อะลัยฮิสสลามบรรดาผู้ศรัทธาก็เดินไปหาท่านนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามบอกว่าท่านนบีนูฮ์เป็นรอซูลท่านแรกเป็นมนุษย์เป็นนบีที่เผยแพร่ตั้งเก้าร้อยห้าสิบปีเนี่ยใช่ไหมครับเป็นคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักเนี่ยใช่ไหมครับเป็นหนึ่งในอุลุลอัซมีที่มีความอดทนมีความขันติอย่างมากพอไปถึงท่านนบีนูฮ์ท่านนบีนูฮ์บอกฉันไม่มีสิทธิ์ตรงนี้ให้ไปหาใครให้ไปหาอิบรอฮีม บรรดาผู้ศรัทธาเลยไปหาท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยเป็นอบุลอัมบียาเป็นบิดาของบรรดานบีเป็นคอลีลุลลอฮ์เป็นผู้ที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงรักใช่ไหมครับเป็นคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักพอไปถึงท่านนบีอิบรอฮีมปรากฏว่าท่านนบีอิบรอฮีมบอกฉันไม่มีสิทธิ์ตรงนี้ บอกให้ไปหาท่านนบีมูซา บรรดาผู้ศรัทธาก็เดินไปหาท่านนบีมูซาและคิดว่าท่านนบีมูซาเป็นกะลีมุลลอฮ์เป็นคนที่อัลลอฮฺตะอาลาสนทนาด้วยใช่ไหมครับก็บอกกับท่านนบีมูซาขอให้ท่านนบีมูซาขอดุอาต่ออัลลอฮ์ท่านนบีมูซาบอกนี่ไม่ใช่สิทธิ์ของฉันให้ไปหาอีซานู่นบรรดาผู้ศรัทธาก็ไปหาท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามใช่ไหมครับก็คิดว่าท่านนบีอีซาเนี่ยเป็นนบีที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงยก ขึ้นไปอยู่บนฟากฟ้าใช่ไหมครับมีชีวิตจนกระทั่งก่อนถึงวันกิยามะห์ใช่ไหมครับแต่สุดท้ายเป็นยังไงท่านนบีอีซาบอกนี่ไม่ใช่สิทธิ์ของฉันให้ไปหามุฮัมมัดนน บรรดาผู้ศรัทธาเลยเดินมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อนั้นแหละท่านรอซูลพูดว่าอะไรพี่น้องอานะละฮาอานะละฮานี่คือสิทธิ์ของฉันการขอชะฟาอะห์นี้การขอความช่วยเหลือชนิดนี้เป็นสิทธิ์ของฉันเมื่อนั้นท่านรอซูลจึงเดินไปใต้อารัชหรือบัลลังก์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุญูดนานสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนกระทั่งว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวกับท่านรอซูลบอกว่ายามุฮัมมัดอิรฟะรอซักมุฮัมมัดเงยหน้าขึ้น อิชฟะ ตุชัฟฟะวัสอันตุอตอิสอันตุอตวัชฟะตุชัฟฟะจงขอมาแล้วเจ้าจะได้และจงขอชะฟาอะห์ขอการช่วยเหลือมาแล้วเจ้าจะได้รับการขอความช่วยเหลือเมื่อนั้นแหละท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอจากอัลลอฮ์ตะอาลาให้เริ่มการไต่สวนนี่เป็นชะฟาอะตุลอุซมาเฉพาะของท่านรอซูลประการแรก ประการที่สองท่านรอซูลมีสิทธิ์ขอชะฟาอะห์ให้อะไรพี่น้องให้เปิดประตูสวรรค์เพราะประตูสวรรค์ไม่เปิดพี่น้อง ประตูสวรรค์ไม่เปิดให้กับใครก่อนจนกว่าท่านรอซูลจะขอจากอัลลอฮฺตะอาลาให้ประตูสวรรค์เปิด และท่านรอซูลก็เป็นคนแรกที่เคาะประตูสวรรค์และเป็นคนแรกที่เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่เป็นสิทธิ์ของท่านรอซูลเฉพาะประการที่สามท่านรอซูลมีสิทธิ์ขอชะฟาอะห์ให้กับบรรดาผู้ศรัทธาบางคนให้ได้ยกฐานะให้สูงขึ้นในวันกิยามะห์ในสวรรค์เนี่ยแต่ละคนพอเข้าที่พักแล้วเนี่ยท่านรอซูลมีชะฟาอะห์ขอจากอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นสิทธิพิเศษให้ผู้ศรัทธาบางคนได้เลื่อนขั้นสูงขึ้นไปกว่าเดิมนะครับสามสี่ชะฟาอะห์เฉพาะของท่านรอซูลที่จะขอต่ออัลเลาะห์ให้เอา ชาวนรกบางคนใช่ไหมที่มีบาปใหญ่ติดตัวใช่ไหมครับที่ไม่มีชิริกใหญ่นะไม่มีชิริกใหญ่นะให้ออกจากการลงโทษในนรกแล้วก็เข้าสู่สวรรค์ตามหะดีษที่เราได้เรียนกันไปเมื่อสัปดาห์ก่อนใช่ไหมครับที่ออกมาในสภาพที่เหมือนดำเหมือนถ่านและก็ถูกจับไปโยนลงไปแม่น้ำแห่งชีวิตแล้วพวกเขาก็เจริญขึ้นมามีชีวิตกับมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับและประการสุดท้ายเป็นชะฟาอะห์เฉพาะของท่านรอซูลนั่นก็คือการที่ท่านรอซูลขอให้กับลุงของท่านคือท่านอบูตอลิบนะครับเป็นการขอลดหย่อนโทษนะไม่ใช่ขออภัยนะเพราะอัลลอฮฺตะอาลาไม่อนุญาตให้เราขออภัยให้แก่ผู้ปฏิเสธศรัทธาแต่ท่านรอซูลได้รับชะฟาอะห์เฉพาะพิเศษขอให้อัลลอฮฺตะอาลาลดหย่อนโทษฉะนั้นอบูตอลิบเนี่ยผู้เป็นพี่ชายของพ่อผู้เป็นคนที่ดูแลท่านรอซูลตั้งแต่อายุแปดขวบและปกป้องท่านรอซูลจนกระทั่งว่าท่านรอซูลได้รับการแต่งตั้งเป็นนบีและยังปกป้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งว่าเสียชีวิตในปีที่สิบก่อนที่ท่านรอซูลจะอพยพไปมะดีนะห์เพียงแค่สามปีเท่านั้นนะครับท่านรอซูลขอชะฟาอะห์ให้กับลุงเนี่ยในวันกิยามะห์อบูตอลิบจะต้องเป็นชาวนรกและเป็นคนที่ได้รับการลงโทษสถานเบาที่สุดเบาแบบไหนพี่น้องยืนอยู่บนก้อนหินสองก้อน ยืนอยู่บนก้อนหินในไฟนรกแต่ความร้อนของก้อนหินที่เท้าเนี่ยบางรายงานบอกว่าสวมใส่หน้าอะไรแปลว่าสวมใส่รองเท้าที่มาจากไฟนรกสองข้างเนี่ยแต่ความร้อนของมันเนี่ยทำให้ยะกลีมินฮุมาดีมากุทำให้สมองเนี่ยเดือดอันเนื่องมาจากความร้อนของไฟนรกแล้วคนที่ถูกลงโทษเนี่ยเขากลับมองว่าตัวของเขาเนี่ยได้รับการลงโทษหนักที่สุดไม่มีใครเลยที่ได้รับการลงโทษหนักไปกว่าเขาแล้วทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วเขาได้รับการลงโทษสถานเบาที่สุดฉะนั้นนี่เป็นชะฟาอะห์เฉพาะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และยังมีดุอาบางประการมีการงานบางประการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสัญญาว่าใครก็ตามที่ปฏิบัติและรักษาการงานเหล่านี้ได้เขาจะได้รับชะฟาอะห์ของท่านรอซูลในวันกิยามะห์ท่านรอซูลบอกว่าในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าอัสอาดุนนาสบิชะฟาอะตีมันกาลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์คอลิซันมินกัลบิฮิท่านรอซูลบอกว่าคนที่จะมีความสุขเวลาที่เขาได้รับชะฟาอะห์ของฉันมากที่สุดในวันกิยามะห์ คือคนที่กล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แต่ไม่ใช่คนทั่วๆไปกล่าวแล้วได้หมดนะแต่การกล่าวนั้นจะต้องเป็นการกล่าวที่มาจากความบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆฉะนั้นนี่เป็นการงานแรกการงานที่สองคนที่ตายที่นครมะดีนะห์ใช่ไหมครับตายที่นครมะดีนะห์ฝังที่กุโบร์บะกียะห์ท่านรอซูลจะขอชะฟาอะห์ให้กับเขาในวันกิยามะห์ประการที่สามเวลาที่อาซานอาซานจบแล้วท่านรอซูลบอกใครก็ตามที่อ่านดุอารับอาซานอัลลอฮุมะร็อบบะฮาซิฮิดดะอวะติตตามะวัสศอลาติลกออิมะอาติมุฮัมมัดนิลวะซีละตะวัลฟะดีละวะบะอัซฮุมะกามันมะฮมูดะนิลลซีวะอัตตะอ่านดุอาบทนี้ท่านรอซูลบอกฮัลละชะฟาอะตียะมันกิยามะอัลลอฮฺตะอาลาฉันเขาจะได้รับชะฟาอะห์ของฉันในวันกิยามะห์ฉะนั้นนี่เป็นสามการงานที่เราสามารถที่จะปฏิบัติได้นอกจากประการที่สองอันนั้นก็เป็นเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับส่วนชนิดที่สองของการขอชะฟาอะห์ซึ่งเป็นชะฟาอะห์ของ คนทั่วๆไป แต่ไม่ใช่ตาสีตาสานะแต่เป็นชะฟาอะห์ที่คนอื่นมีสิทธิ์ที่จะขอต่ออัลลอฮฺตะอาลาได้ในวันกิยามะห์หนึ่งในนั้นคือบรรดามาลาอิกะห์บรรดานบีบรรดาชูฮาดะห์บรรดาคนซอเลห์ที่จะขอชะฟาอะห์จากอัลลอฮ์ให้เอาคนที่พวกเขารู้จักเนี่ยที่เป็นมุมินที่มีเตาฮีดที่ถูกต้องที่ไม่มีชิริกใหญ่ออกจากการลงโทษในนรกแล้วมีสิทธิ์ที่จะได้เข้าสวรรค์อันนี้เป็นการขอชะฟาอะห์สำหรับบรรดาคนเหล่านั้นและประการถัดมาการขอชะฟาอะห์ของอัลกุรอานและ การถือศีลอดเพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าอัศซิยามวัลกุรอานยัชฟะอานลิลอับดิท่านรอซูลบอกว่าการถือศีลอดและการอ่านและอัลกุรอานจะมาขอชะฟาอะห์จะมาขอความช่วยเหลือให้กับบ่าวในวันกิยามะห์ยะกูลุสซิยามมาถึงวันกิยามะห์การถือศีลอดที่เราถือศีลอดเนี่ยไม่มีตัวตนแต่อัลลอฮฺตะอาลาสามารถทำให้เขามีตัวขึ้นมาได้ในวันกิยามะห์เขาจะกล่าวกับอัลลอฮ์บอกว่าร็อบบิโอ้อัลลอฮ์อินนีมะนะตุฮุตตะอามะวัชชะราบะบินนะฮารแท้ที่จริงฉันเนี่ยห้ามเขาคนคนนั้นไม่ให้เขากินอาหารไม่ให้เขาดื่มน้ำในเวลากลางวันฟะชัฟฟิอนีฟีฮิขอพระองค์ได้โปรดช่วยเหลือบ่าวคนนี้ในสิ่งที่เขาเคยถือศีลอดเอาไว้โดยเถิดแล้วอัลกุรอานก็กล่าวขึ้นบอกว่ายาร็อบร็อบบิโออัลลอฮ์มะนะตุฮุนเนามะบิลไลลิฟะชัฟฟิอนีฟีฮิฟะยัชฟะอานนะครับโอ้อัลลอฮ์ฉันได้หักห้ามเขา ไม่ให้เขานอนหลับในเวลากลางคืนเพราะเขาลุกขึ้นมาเพื่อที่จะอ่านอัลกุรอานในเวลาค่ำคืนขอพระองค์ได้โปรดให้การอ่านอัลกุรอานในยามค่ำคืนของเขาเป็นสิ่งที่จะช่วยเหลือเขาในวันนี้ด้วยเถิดแล้วท่านรอซูลก็บอกว่าและสองอย่างนั้นก็ขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ให้แก่บ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับนี่เป็นชะฟาอะห์ที่สำคัญนี่เป็นดุอาเป็นการขอความช่วยเหลือจากรอซูลและบรรดาคนซอและห์และบรรดานบีและบรรดามาลาอิกะฮ์ที่ คนที่มีความผิดติดตัวในวันกิยามะห์จะได้รับฉะนั้นเราจะต้องขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆและทำคุณงามความดีให้มากๆในสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้รับการร้องขอความช่วยเหลือในวันกิยามะห์แต่เหนือสิ่งอื่นใด เราจะต้องกลับเนื้อกลับตัวในความผิดที่เรากระทำก่อนที่เราจะเสียชีวิตเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเป็นหนึ่งในบรรดาคนที่ได้รับการร้องขอชะฟาอะห์หรือเปล่าในวันกิยามะห์วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม